โอ้ยลมเย็นสบายมากมาย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอ้ยสองข้างทาง อากาศเย็นสบายมาก หลังจากที่ฝน ตกมาอยู่บ้างแล้ว มีรถสวนด้วยนะเนี่ยที่เนี่ยทำเล่นไปนะ <laughs> บรรยากาศสวยงาม เจอขอนเจอขอน อันนี้เรามาถึง น้ำตกเหวสุวัต อันนี้ก็เป็นน้ำตกเหวสุวัต
จะเดินไปทางนี้
ต้องเดินเข้าไปอีกกี่กิโลนะครับ ไม่ถึงโลเลยฮะ ขอบคุณมากครับ นี่เป็นบริเวณที่จอดรถ ของน้ำตกเหวสุวัต เรามาถึงแล้วที่เขาใหญ่วันนี้ Love at First Bike พามาเที่ยว